สวัสดีจ้าพี่น้องเราผู้ชมมื้อนี้มาพบกับช่องยายไพพากินพารวยคือเก่าเหมือนเดิมเนาะจ้ามื้อนี้ยายไพได้นำข้อมูลแนวทางเลขเด็ดมาให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมเป็นแนวทางเนาะจ้าก่อนจะไปรับชมรับฟังยายไพฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ยายไพนำเด้อจ้าพี่น้อง แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเนาะค่ะเนาะยามยายไพลงคลิปใหม่ๆหรือว่าอัปเดตคลิปใหม่ๆพี่น้องก็สิบ่ได้พลาดเบิ่งพลาดชมแนวทางเนาะจ้าพี่น้องมักอาจารย์ใดชื่นชอบอาจารย์ใดหรือว่าจะคอมเมนต์เข้ามาคุยมาทักทายกับยายไพกะ คอมเมนต์มาใต้คลิปข้างล่างได้เนาะพี่น้องเนาะ กะผู้ใดโชคดีโชคหมานอยากเลี้ยงกาแฟยายไพกะ เลี้ยงได้เนาะค่ะพี่น้องค่ะหรือว่าถ้าบ่รู้จักเลขบัญชีกะทักเขามาถามยายไพได้เนาะพี่น้องเนาะเมื่อยม้อยแรงพี่น้องจ้าไปเบิ่งข้อมูลแนวทางอาจารย์ท่านแรกเพิ่นเลยเนาะจ้าผู้ใดหมานเนาะพี่น้องเนาะอันนี้เป็นแนวทางของทรัพย์ทวีคูณเนาะค่ะพี่น้องจากอ่าเว้าแล้วเว้าแห้งเว้าแห้งเนาะจ้ะถ้าเว้าเยินเสียงบ่มีเนาะพี่น้องต้องเว้าเร็วๆแห้งๆให้พุ่งเสียงออกมาเนาะพี่น้องต้องขอโทษขออภัย ยายไพเสียงบ่ค่อยมีแล้วบ่รู้ว่าไอคักหลายแล้วก็น่าจะเป็นเส้นเลือดบ่พี่น้องเนาะเว้าเว้าอ่าค่ะค่ะเสียงดังแน่เสียงจะหายไปเลยเนาะพี่น้อง อันนี้เป็นแนวทางครูโตดนะคะสำหรับอาจารย์ทับ ทรัพย์ทวีคูณเนาะพี่น้องแคปหน้าจอเลยเนาะจ้ะอ่ะมันหลายตัวเนี่ยยายไพก็บ่อ่านให้เนาะพี่น้องเนาะต้องขอโทษขออภัยหลายๆเนาะค่ะ เสียงบ่ค่อยนี่จะจะเป็นคนอีหยังแล้วนะเราเนาะพี่น้องเนาะ เสียงไปนำคาทางทางเขาเจ้าแน่แล้วเนาะค่ะ จักเป็นจั่งใดเนาะพี่น้อง เฒ่าแก่แก่ชรามาแล้วเนาะพี่น้องเว้าไทยร้องเพลงพร้อม ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางอ่าเพิ่นบอกว่าแนวทางตัวเดียว ขอให้เดินต่อล่างอย่างเดียวพี่น้องงวดนี้ฟาดแปดเนาะค่ะงวดที่แล้วเพิ่นฟาดเจ็ดยายไพว่าอุ้ยเจ็ดทำไมมันติดดับยายไพว่าซั่น อาจารย์ท่านนี้เขาดีเพิ่นชื่อว่าอาจารย์บุญมีเนาะพี่น้องเนาะขอโทษเด้อพี่น้องปากกาโลนเทิงเขียนเลขไว้เทิงเขียนเลขไว้เทิงอ่านคลิปเนาะพี่น้อง เลขตัวไหนเด่นเลขตัวไหนดีเดี๋ยวจะเอามาจับมัดโฮมกันให้เบิ่งเนาะค่ะ อันนี้เด่นล่างห้ายายไพยายไพจะฟันให้อยู่ที่ห้าแปด เด้พี่น้อง อีหลียายไพจะเด่นให้อยู่ที่ห้าแปดเนาะ งวดนี้สองค่ะเป็นเลขเด่นยายไพสองจะเหลือเหมือนเดิมนะคะพี่น้องสองจะเด่นแห้งเด่นบนล่างงวดนี้นะคะพี่น้องคะเด่นสอง เดี๋ยวอีกตัวหนึ่งค่อยมาเว้ากันเนาะค่ะพี่น้อง เลขเด่นบนล่างงวดที่แล้วยายไพบอกว่าเลขเด่นบนล่างงวดที่ยายไพเด่นเด่นสองร่องหนึ่งนะคะมาสองเนาะจากงวดนี้เด่นสองอีกเหลืออีกตัวหนึ่งสิมาเว้าสู่ฟังจำบ่ได้พี่น้องเฮ็ดไว้แล้วจำบ่ได้เนาะค่ะเดี๋ยวเสียมาเว้าสู่ฟังอีก ดับ เลขดับยายไพคือดับหกล่างจะเป็นจะดับติดต่อกันสามงวดบ่พี่น้องจะจะหลุดเนาะจะหลุดติดต่อกันฮอดสามงวดบ่มาเบิ่งเนาะค่ะพี่น้องค่ะสำหรับแนวทางเลขดับยายไพเนาะพี่น้องเนาะ ค่อยว่ากันเนาะค่ะ อันนี้แต่หาแต่หาแต่จะฟันมายายไพไปได้แนวทางอ่าเลขเด่นค่ะเจ้า นะคะ เลขเด่นตัวเดียวเขาเจ้างวดที่แล้วเด่นแปดนะคะงวดนี้แล้วก็เด่นแปดอีกคือเก่าพี่น้อง มาว่าไปตามสูตรค่ะพี่น้องค่ะถ้าแปดก็น่าจะห้าแปดนะคะห้าแปดหกแปดจะให้ฟันสองตัวตั้งมือแรกพี่น้องจำซอยกันนะคะ ว่าจะมาบอห้าแปดหกแปดล่างอย่างเดียวเนาะค่ะพี่น้อง จับมาไถมาแล้วบ่เฮ็ดหยังพี่น้องหาเลขถึงหาเลขถึงคำนวณเลขเสียมามีได้มาใดดีๆสิมาเว้าสู่พี่น้องฟังเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางหวยชุมแพเนาะหวยชุมแพงวดนี้เด่นอยู่ที่วสันงวดงวดที่แล้วเข่าหกนะจ๊ะงวดนี้เด่นแปดห้ากับเก้าหกนะคะ แปดห้านี่แหละพี่น้อง ไม่แปดห้าก็แปดหกสองหกแปดห้าแปดหกแปดประมาณนี้เนาะเอาแปดไว้ท้ายเนาะพี่น้อง ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของเยลาเยลาบอกว่าบินวิ่งบนสองหกเก้าสองหามาหกเก้าสองแกไพ่แสนแตกเลยพี่น้องหมดที่แล้วเนาะแล้วก็เจ็ดเก้าสองศูนย์เก้าสองฟันเก้าสองมาสั่นวิ่งหกล้างเอาแน่ มาอีกแล้วพี่น้องหกล้างมาอีกแล้วถ้าเป็นเลขดับแย่ไพ่ใจออกแล้วพี่น้องถ้าเลขดับแย่ไพ่ตัวไหนเนาะ ก็เจ้าก็จะเด่นมาทันทีเลยเนาะค่ะอ่าหกศูนย์หกห้าและหกเก้า เว้ากันไปหลายๆเนาะพี่น้องเลขบ่ค่อยมีก็ต้องเว้ากันไปแบบนี้แหล้วเนาะพี่น้องเนาะอย่าเฝ้าขี้ข้านอย่าเฝ้ารำคาญยายไพ่เด้อพี่น้องเด้ออันนี้เป็นแนวทางหน่วยล่างตัวเดียวว่าสั่นงวดเอ่อหน่วยล่างงวดที่แล้วแปดกับหนึ่งงวดนี้หนึ่งกับสี่หนึ่งกับสี่มาหน่วยล่างว่าสั่นพี่น้องระวังยายไพ่บอกว่าเลขเด่นล่างระหว่างห้ากับแปดนะคะพี่น้องคะ เด่นล่างเนาะจากห้ากับแปดเอาไปจับมัดได้เลยเนาะค่ะ อีหลียายไพ่ฟันให้เลยห้ากับแปดเด่นล่างอย่างเดียวเนาะค่ะเนาะต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางเลขแลนไส้หนาดว่าสั่นวิ่งบนเจ็ดกับแปดวิ่งล่างแปดกับเก้าเนาะค่ะลงวันที่สิบหกลงตะหมู่วานนี้เนาะพี่น้องเนาะสำหรับแนวทางเลขวิ่งไส้นาดเนาะค่ะพี่น้องมักกับพิจารณาตามเพิ่นได้เนาะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้ะยายไพ่ไปบักยาวเลยจ้ะพี่น้องผ้าเว้าพี่น้องเว้าเนาะ บักยาวเลยอัดอันพี่น้องมาว่าเลขบ่ถือขาอ่อนมื้อนี้มาฟ้าวบักยางเร็วเนาะ ฟ้าวเข้าห้องเรียนเนาะพี่น้องมาเบิ่งค่าดับล่างงวดนี้แนวทางของ เอส เค อี เนาะดับสองนะคะพี่น้องคะดับบนสามดับล่างสองนะจ๊ะเลขดับอาจารย์ชนพลน่าจะดับบนเอาบ่อยู่เนาะพี่น้องงวดที่แล้วเนาะ ต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางของอาจารย์ดุยพลันเนาะหนึ่งเมษาเด่นบนหนึ่งเจ็ดศูนย์ เจ็ดศูนย์ข้างล่างเจ็ดสี่กับเจ็ดหกนะคะพี่น้องศูนย์สี่แปดกับศูนย์หกแปดว่าสั่นสามตัวล่างบ่พี่น้องต่อไปเลยค่ะอันนี้เป็นแนวทางเด่นบนเด่นบนแอดกัปตันเนาะจ้ะห้ากับเจ็ดมาโตว่าสั่นเนาะ ต่อไปเลยค่ะอันนี้เป็นแนวทางอ่านเพิ่นซื้อว่าอีหยังเดี๋ยวยายไพ่สิพามาอ่านกันอ่านบ่ออกขอโทษเด้อพี่น้องยายไพ่สะกดจังใดยายไพ่สะกดท่านอ่านผิดต้องขอโทษเพราะว่ายายยายไพ่สะกดสะกดตามโตโตภาษาเพิ่นเลยเนาะอันนี้เป็นแนวทางของผู้ใดแอดซักบ่ แม่นบ่พี่น้องหรือว่าแอดหยังเพิ่นซื้อว่าอีหยัง ขอโทษขออภัยเด้อตัวเดียวแขนๆว่าซั่นวิ่งตัวเดียวงวดนี้ว่าซั่นสิบหน่วยบนอยู่ที่หก หกก็ต้องยั่งล่ะพี่น้องบ่ดูบนก็อยู่ล่างล่ะเนาะแต่ว่าเลขมันไปล่างไปติดดับยายไพเนาะค่ะ อาจจะดับเอาไม่อยู่หรือว่าจะเป็นเด่นหกล่างเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าเด่นสองงวดเจ็ดสองงวดมาสองงวดเลยงวดนี้เปลี่ยนแล้วพี่น้องมาเป็นหกหกเข้าเจ้าก็เด่นอีกเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของแอดบีวันนาวาสันพี่น้องจ้าเพิ่นให้มาเนาะมาเบิ่งค่ะพี่น้องเพิ่นบอกว่าอ่างวดนี้เด่นที่สุดคือศูนย์ ศูนย์หกและศูนย์เก้าข้างบนหนึ่งหนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่งนะจ๊ะ ต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางของอาจารย์แปะประมาณนี้เนาะมาครบสิบหน่วยบนเนาะสันพี่น้องอ่าเลขเด่นสันๆอยู่ที่ เพิ่นให้มา เพิ่นเอามาจับมาโฮมกันเนาะพี่น้องว่ามันเด่นสันๆล่ะพี่น้องนะเพิ่นบอกว่าสอง สี่ ห้า หก แปดเอามาจับมัดโฮมกันสามตัวบนแนวทางของอาจารย์แปะประมาณนี้เนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางอ่าปักหลักสิบลางเนาะเดินต่อเลยปักหลักสิบลางว่าซั่นงวดที่แล้ว บ่แม่นหลักสิบเนาะเพิ่นบ่มาหลักสิบเนาะเพิ่นให้แปดเนาะจ้ะสี่ห้าแปดว่าซั่นมามาหลักหน่วยเนาะจ้ะงวดนี้สอง สี่ เก้าปักหลักสิบล่างเนาะค่ะต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางพี่หนวดใจดีฟันล่างตัวเดียวแขนๆหกนั่นเห็นบ่พี่น้อง น่าจะเป็นเด่นหกเดียวถ้าดับดูเอาดูอยู่หลายจะได้ไพ่สิเฮ็ดเป็นเลขเด่นให้ ทำเป็นเลขเด่นให้เลยเนาะค่ะเนาะค่ะถ้าถ้าเลขดับจะไพ่งวดที่สามดับบ่ดับเอาบ่อยู่จะเฮ็ดเป็นเลขเด่นล่างตัวเดียวแค่นๆเลยเนาะพี่น้องเอาแบบนี้เลยนะคะถ้าดับเอาไม่อยู่เอาทำเป็นเลขเด่นล่างตัวเดียวแค่นๆเลยเนาะ วันนี้ดับหกล่างชนหกหลายอาจารย์มากเด่นเนาะค่ะ พี่หนวดใจดีแล้วก็เด่นล่างล้านเปอร์เซ็นต์เลยเนาะค่ะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางเลขเด่นชัยนาทเนาะค่ะชุด อ่าสองตัวบนล่างเนาะจ้าเพิ่นเน้นเจ็ดห้า อ่าเจ็ดสี่เจ็ดสามแปดห้าแปดสี่และแปดสามนะคะลงเมื่อวานอันนี้คือชุดสองตัวมาได้บนล่างของชัยนาทเนาะ ต่อไปเลยค่ะอันนี้แนวทางของอาจารย์บุญรอดพารวยเนาะนานะเป็นแนวทางเทิงเนาะสามตัวบนและสองตัวบนสามตัวบน สองตัวบนชุดเน้นเนาะหกหนึ่ง หกสาม หกสี่และหกเก้า แปดเก้าหก แปดเจ็ดสี่และเก้าเจ็ดเจ็ดอันนี้คือตัวเด่นเพิ่นเนาะ ต่อไปเลยค่ะอันนี้เป็นแนวทางของแอนลูกสายน้ำเนาะมาเบิ้งสามตัวอ่าสามตัวเทิงเพิ่นเนาะสามตัวบนและสองตัวบนจะให้จะจบคลิปด้วยแนวทางของแอนลูกสายน้ำเนาะเด่นหนึ่งสี่ หนึ่งห้า หนึ่งหก เก้าหนึ่งสี่ เก้าหนึ่งห้าและเก้าหนึ่งหกพี่น้องถ้าเพิ่นมีจังสี่ไปเอาแนวทางหลักร้อยอาจารย์ยื่นมามัดได้เลยเนาะค่ะเนาะท้ายคลิปนี้ยายไพ่ขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องนะจ๊ะที่ได้เข้ามารับชมรับฟังขอให้สุขภาพแข็งแรงเฮงๆรวยๆปังๆสุขุสุขคน ขอขอบคุณทุกสำนักทุกอาจารย์เนาะจ้าที่ได้แบ่งปันข้อมูลแนวทางให้ยายไพ่มาให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมเป็นแนวทางเนาะจ้ะ ขอบคุณหลายๆเด้อจ้าสวัสดีจ้า